ต่อมาข้อที่ 33 นะคะ ต่อเลยนะบทสนทนาเดิมนะคะ เดฟถามต่อเอาให้ดูใกล้ๆก่อน What's the Cure? อะไรคือ The Cure โอ้มั่นใจแล้วไอ้นี่มันไม่รู้จัก มันไม่รู้จักวง alternative จริงๆนะคะ Phil เลยบอกว่า You've never heard แกเนี่ย never never คือไม่เคยนะคะ ไม่เคย heard of ไม่เคยอะไร ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยิน The Cure เหรอ คือไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อวงนี้มาก่อนเลยเหรอ They are very famous. Famous ก็คือมีชื่อเสียงนะคะ ถ้าเสื่อมเสียชื่อเสียงเราใช้คำว่า infamous นะคะ อันนี้จะแปลว่าเสื่อม เสีย ชื่อเสียง เนาะ หน้าตาคล้ายกันนะคะ ต้องระวังด้วย การที่เขาใส่ in เนี่ย จะแปลว่าไม่ทันที เดฟถามต่อ Everyone knows ทุกคนรู้ว่า The Cure เป็นใคร ทีนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วทุกคน ปัญหาคือถ้ามีใครสังเกตหน่อยหนูจะเห็นนะคะว่าหลัง knows เนี่ย มันลงท้ายด้วย s หลายๆ คนน่าจะมีข้อสงสัยแล้วว่าอุ๊ย อาจารย์ทำไม everyone ก็คือทุกคน ทำไมคำว่าทุกคน ในเมื่อทุกคนมันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหมลูก แล้วทำไม knows ถึงลงท้ายด้วย s เพราะตามหลักที่เราเข้าใจกันคือ ประธานที่เป็นเอกพจน์เท่านั้นนะคะ ถึงจะลงท้ายด้วย s ได้ ถูกไหมลูก แต่ทุกคนนี่มันมีมากกว่าหนึ่งนะอาจารย์ อ่ะ อธิบายแบบนี้ คำใดก็ตามนะคะที่ลงท้ายด้วย one อย่างเช่น everyone, someone, anyone อย่างเงี้ย เออ คำไหนที่ลงท้ายด้วย one ให้หนูจำนะลูก คำนั้นจะเป็นเอกพจน์ค่ะ Someone, anyone นึกออกแค่นี้ ถ้าเห็นอะไร one one เนี่ย หนูคิดไว้เลยลูกว่ามันเป็นเอกพจน์ ต่อมาขอย้ายมาฝั่งนี้บ้างนะคะ นอกจากจะต้องเป็นคำที่ลงท้ายด้วย one แล้วนะ คำที่ลงท้ายด้วย thing ก็ทำหน้าที่เป็นเอกพจน์ เช่น everything, something, Anything ประมาณนี้เนาะนะลูก ลงท้ายด้วย thing ด้วย one เนี่ยเขาจัดให้ว่าเป็นนามเอกพจน์นะคะ นามเอกพจน์จะต้องบวกด้วยกริยาที่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมลูก โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ knows ต้องลงท้ายด้วย s เพราะ everyone ลงท้ายด้วย one เป็นเอกพจน์นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ Phil Phil ตอบอะไรไม่รู้ แต่ Phil เอา but ขึ้นต้นลูก หมายความว่ายังไงคะครู หมายความว่า but เนี่ยเป็นหนึ่งในคำเชื่อมนะคะ หรือก็คือ conjunction เนาะ but เนี่ยจะใช้แสดงความขัดแย้งของสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น กับสิ่งที่อยู่ด้านหลัง but เอาง่ายๆ เรามาดูวิธีการใช้ก่อนดีกว่าเนาะ หนูไปดูลูกประโยคที่อยู่หน้า but คืออะไร ประโยคที่อยู่หน้า but คือเดฟบอกว่า อุ้ยแกทุกคนก็รู้จัก The Cure ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้ามันเอา but มาคั่นแสดงว่าฟิลเนี่ยน่าจะต้องเป็นหนึ่งที่รู้จัก The Cure ไหมลูก ไม่น่าเนาะ เพราะว่าหน้า but หลัง but ต้องมีความขัดแย้งกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยแสดงว่าถ้าทุกคนรู้ แสดงว่าอีฟิลรู้ไหมอีฟิลน่าจะไม่รู้ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ เราจึงตอบอะไรเอ่ย I'm sorry ไหมเออ I did, I did, I don't กับ I see เอาข้อไหนดี อ่ะคำตอบคือ ข้อที่3เฮ้ย เก่งมากทุกคน ทีนี้ขอพูดอีกนิดนึงนะคะคำนี้เนี่ยครูเห็นบ่อยมาก แต่ไม่รู้พวกหนูทราบกันไหมนะคำว่า I see นะคะ แปลว่า อ๋อ เออคำว่า I see เนี่ย มันเหมือนกับคำว่า I understand ก็คือเข้าใจแล้วนั่นเองเนาะ ใช้เวลาที่เราฟังเรื่องอะไรมาก็ได้ แล้วเราบอกว่า อ๋อเหรอ I see ประมาณนี้ได้นะคะทุกคน